นี่จ้าพี่น้อง คลังอาหารของเด็กๆ อยู่สวนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกหญ้าแพงโกลาไว้ให้มันกินจ้าพี่น้อง แต่ที่เหลียวๆ เห็นไฮ่นี่ สิยังบ่เห็นเป็นแพงโกลาหลาย เพราะหยังพี่น้อง เพิ่งปลูกจ้า เพิ่งปลูกแล้ว สิพาไปเบิ่งทางใต้ หม่องแหล่งอาหารหลักของมันเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากยามมื้อเช้าพ่อสิไปตัดหญ้า พ่อสิไปตัดหญ้ามาให้ควายกิน ตัดมาไว้ให้จักรถสองรถเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นสระอาบน้ำเขาจ้า สระอาบน้ำเด็กๆ พี่น้อง นี่จ้า หนองควายนอน บวกควาย <laughs> นี่จ้า อุ้ยนะ มีฮอดเขียด มีฮอดหยังแหมพี่น้อง ดีๆ ทางใต้จ้าพี่น้อง โอ้ พ่อตัดไปแน่แล้วจ้า แต่กี้ปลูกหญ้า หญ้าต้น หญ้าลำ พวกหญ้านรกจักรพรรดิจ้าพี่น้อง นรกจักรพรรดิกับท้ายเขื่อน ตอนนี้คือมันวายแล้ว ยังบ่ทันได้ขยายพันธุ์ไว้อีกพี่น้อง ก็เลย ตอนนี้ก็เน้นมาที่แพงโกลาจ้า ที่สวนเฮาสิปลูกแพงโกลาไว้ให้ควายกินเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้จะเป็นหญ้าแพงโกลาเนาะพี่น้องจ้า ซุมนี้ตัดไปแน่แล้วนี่ล่ะ ไฮ่นี่ล่ะที่มันงาม มันสิมีสองไฮ่จ้ะ ทางใต้พ่อก็ตัดแน่แล้วจ้าพี่น้อง แฮงตัดแฮงหนา ทนแล้งทนฝนเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้อยู่จ้า หญ้าแพงโกลา เทิงมันให้ปริมาณหลายเนาะพี่น้อง นี่ เห็นฮอยพ่อตัดบ่จ้า สิเป็นฮอยตัดหญ้าแพงโกลานี่ล่ะพี่น้อง คลังอาหารของเฮาจ้า ยามกลางเว็นกะมันแดดฮ้อนก็เอาไปผูกใส่ฮ่มไว้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้า <laughs> เหลือเบื้องนี่ล่ะที่ยังบ่ตัดพี่น้อง เดี๋ยวพ่อเพิ่นก็สิมาตัดคือเก่าหั่นล่ะ ทางใต้สิเป็นเดิ่นซื่อๆ พี่น้อง เป็นเดิ่น เอาไว้ถ้าล่าม เอาไว้ให้เขาย่างออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิผูกอย่างเดียวก็บ่ได้ งัวควายคือเฮาหั่นล่ะ คันสิถืกกักขังหลายมันกะเก็บกดเนาะพี่น้อง นี่จ้า สิเป็นหม่องปลูกหญ้าคลังอาหารของเฮา หญ้าแพงโกลาจ้า ปลูกแพงโกลาไว้ ปลูกไว้โดนแล้วล่ะ เป็นปีแล้วจ้า นี่ไฮ่นี่พี่น้อง ถามว่างามบ่ กะบ่ได้ถึงกับงามแบบหนาตาตึบ เพราะว่าดินของเฮามันเป็นดินทรายแล้วมันแห้ง เวลามันแห้ง มันแห้งคักจ้าพี่น้อง นั่นล่ะ ก็เลยอาศัยการมีเวลาแหน่ก็มาสูบน้ำใส่ คันยามแล้งเนาะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าฝนเฮาก็บ่ได้หดน้ำหดหยังมันดอก ก็ปล่อยให้มันใหญ่เองตามธรรมชาติ ส่วนมากเฮาสิปล่อยให้มันใหญ่เองตามธรรมชาติจ้าพี่น้อง นี่สิเป็นบริเวณคลังอาหารของเด็กๆ จ้า อุ้ย กอไผ่บ้านใหญ่บักคัก <laughs> พี่น้อง กอไผ่กอนี่ใหญ่ เห็นมาตั้งแต่เกิด เกิดมาก็เห็นโลดพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ถามว่าเอาหญ้ามาแต่ไส ก็มาจากตรงนี้ล่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งพ่อก็สิไปหาตัด เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนพี่น้อง หญ้ามันหลาย ไปหาตัดเอานำข้างทางแหน่ล่ะ <laughs> นำข้างทาง นำสวน สวนคน สวนเขาเจ้าแหน่ ซุมเขาเจ้าเฮ็ดพวกเกษตรแล้วหญ้ามันงามเกินไปอิหยังซี้พี่น้อง ก็เพิ่นบอกไปตัดเอาก็ไปตัดเอาเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เทิงๆ นี่ก็ แต่กี้ไฮ่เทิงๆ ที่ให้ถ่ายเบิ่งทีแรกนะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแต่ทีแรกนะ คือว่าปลูกหญ้านรกจักรพรรดิกับหญ้าท้ายเขื่อน ท้ายเขื่อน จักสิเว้าผิดเว้าถูก หญ้าท้ายเขื่อนจ้ะ นั่นล่ะ ปลูกไว้ ปลูกขายจ้ะ แต่กี้ปลูกหญ้าขายจ้ะพี่น้อง บัดนี้ดินมันแกบ ดินมันแข็ง หญ้ามันลำน้อย ก็เลยโละออกก่อน ก็เลยเอาแพงโกลามาใส่จ้ะ เอาแพงโกลามาใส่เนี่ย เพิ่งใส่ ยังบ่ได้ถึงเดือนเลยพี่น้อง นี่ พ่อปลูกมันก็เลยบ่งาม ส่วนมากก็จะเป็นหญ้าชนิดอื่นที่ขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ย่างพาไปก็บ่ได้ดอกพี่น้อง อันนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำเขา เอาไว้เขานอน เวลาปล่อยน้ำเขาก็สิปล่อยจากเทิงสระลงมาพี่น้อง ปล่อยจากเทิงสระลงมาจ้ะนี่ อันนี้ก็สิประมาณงานหนึ่งนี่ล่ะ ที่ปลูกหญ้าไว้เขาจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพจบ้านสวนแหน่เด้อจ้าเด้อ บ้านสวนวชิราภรณ์เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้า